สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาสงบจิตสงบใจที่จะฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พระองค์ทรงตรัสว่าจงก้าวตามเรามาทีละก้าว เราขอ จากเจ้าเพียงเท่านี้เพราะนี่เป็นทางเดียวเท่านั้นที่เจ้าสามารถเดินข้ามผ่านโลกอันกว้าง ว่างเปล่านี้ได้ เจ้าอาจเห็นขุนเขาที่ทอดยาวอยู่ข้างหน้าเจ้าแต่เจ้าก็เริ่มสงสัยว่าจะข้ามผ่านความสูงของมันไปได้อย่างไรในขณะที่เจ้าคิดเช่นนั้นเจ้าก็ลืมไปว่าเรากำลังจูงมือเจ้าอยู่แม้นว่าเจ้าจะสะดุดล้มลงเราเองเป็นผู้พยุงเจ้าให้ลุกขึ้นเจ้าบอกเราว่าเจ้ากังวลถึงหน้าผาสูงชันข้างหน้าเพียงใดแต่ลูกเอ๋ยเจ้าไม่มีทางรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนี้หรือแม้แต่วันพรุ่งนี้หนทางที่เราจัดเตรียมไว้ให้กับเจ้าอาจกลายเป็นทางโค้งซึ่งนำเจ้าออกห่างจากภูเขานั้นก็ได้ และหากเราตั้งใจจะนำเจ้าไปยังหน้าผาเราก็จะเตรียมกำลังและความเข้มแข็งให้เจ้าพร้อมเผชิญกับหน้าผาที่สูงชันนั้นด้วยเราจะบัญชาทูตสวรรค์ให้ระแวดระวังและดูแลเจ้าเมื่อคอยเพื่อคอยประคับประคองเจ้าไปตลอดหนทางนั้น จงให้ความคิดของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เส้นทางข้างหน้าและจงชื่นชมยินดีในการสถิตอยู่ด้วยของเราลูกเอ๋ย จงเดินโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็นและวางใจให้เราเป็นผู้เปิดทางให้แก่เจ้าอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำในสดุดีบทที่ สิบแปดข้อยี่สิบเก้า พระเจ้าข้าข้าพระองค์ ตะลุยกองทัพได้โดยพระองค์และโดยพระเจ้าของข้าพเจ้านี้ข้าพเจ้าสามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด สิบสอง เพราะพระองค์จะทรงรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่านให้ระแวดระวังท่านในทางทั้งปวงของท่าน เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้ เกรงว่าเท้าของข้าของท่านจะกระแทกหิน สองโครินธ์บทที่ห้าข้อเจ็ด เพราะเราดำเนินโดยความเชื่อไม่ใช่ตามที่ตามองเห็น อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้ง พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครอง ลูกๆทุกคนให้พ้นจากภัยอันตราย พระองค์ได้ทรงสั่งทูตสวรรค์ของพระองค์ให้มาช่วยกันปกป้องคุ้มครองเรา ทรัพย์สินเงินทองที่ทางบ้านช่องของเรา ที่จะให้ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ และชีวิตดำเนินไปด้วยดี อ่า เป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่พบเห็นไม่มีใครโกรธและรังเกียจ อ่า ลูกๆของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคน ซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลูกจะเชื่อฟังพระองค์และจะเดินตามทางของพระองค์ตลอดไป ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคน อวยพระพรให้ลูกทุกคนได้พ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ที่เป็นอยู่ก็ให้หายไปด้วยฤทธิเดชและอำนาจของพระองค์ให้ทุกคนประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน ให้ทุกคนไม่อดอยากมีกินมีใช้ ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ และขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ